สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ช่องสรรหามาเล่านำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้ว คงไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่าไม่อยากรวย ใครๆก็อยากรวยกันทั้งนั้น แล้วคนที่ทุนน้อย คนที่ไม่มีเงินเก็บ คนที่เงินมีเงินใช้จ่ายแค่เดือนชนเดือน หรือเดือนไม่ชนเดือน จะมีสิทธิ์รวยกับเขาไหม อยากรวยอะทำยังไง ช่องสรรหามาเล่าได้รวบรวมวิธีคิด เทคนิค และวิธีการทำให้รวยมาฝากกันค่ะ ถ้าทำได้ตามนี้รับรองว่ารวยแน่ๆ หนึ่ง สร้างรายได้ ลดรายจ่าย และเก็บออมให้ได้ อันนี้พื้นๆใครๆก็รู้ แต่ทำไมทำยากจัง ความจริงที่เป็นอยู่ยังไม่มีงานทำเลย อ้าว ไม่มีงานแล้วจะมีเงินได้ยังไง ต้องหางานทำก่อนสิ แล้วจะทำงานอะไรคิดไม่ออก งานที่ทำไม่จำเป็นต้องเป็นงานประจำ งานบริษัท งานราชการ งานอะไรก็ได้ที่ก่อให้เกิดรายได้ เช่น ทำขนมส่งตามร้าน ขายของออนไลน์ หรืออะไรก็ได้ตามที่ถนัดและชอบ เมื่อมีรายได้ถึงจะสามารถเก็บออมได้ ทีนี้รายได้เท่าเดิม รายจ่ายมากขึ้น ทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายฉุกเฉิน แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเก็บออมอีก แต่ถ้าอยากรวยต้องทำให้ได้นะคะ การออมไม่ได้ทำให้รวย แต่การออมเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างทุนที่จะต่อไปให้ถึงความรวย ต้องมาวางแผนการออมเงินและจัดสรรเงินเป็นสัดส่วน ให้มีเงินสำหรับการออมอยู่ส่วนหนึ่ง อาจทำบัญชีรายการรับจ่าย เพื่อให้เห็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นจะได้ตัดมันออกไป เลิกยึดติดกับความสบายสักที ถ้าไปถ้าเราไปลองค้นข้อมูลวิธีคิดในการใช้จ่ายของพวกเศรษฐีมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ จะพบว่าพวกพวกเขาบอกให้ใช้จ่ายเงินให้น้อยกว่าเงินที่หามาได้ อันนี้คือ keyword ของการเริ่มต้นรวยเลยนะคะ จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ การใช้จ่ายของพวกเศรษฐีจะใช้จ่ายด้วยความมีเหตุมีผล มีความจำเป็น ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซื้อข้าวของตามอารมณ์อยาก ให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดจากการสะสมสิ่งของที่ไม่ได้เพิ่มมูลค่า มาเป็นสะสมสิ่งที่มูลค่ามีมูลค่าเพิ่ม เช่น จากการชอบสะสมรองเท้า เปลี่ยนมาเป็นสะสมหุ้นในบริษัทเกี่ยวกับรองเท้า สะสมทองคำ สะสมที่ดิน หรืออื่นๆที่จะเพิ่มปริมาณเงินให้มากขึ้นในอนาคต สำหรับการเก็บออมให้ตั้งเป้าหมายการเก็บออมให้สูงกว่าที่มีอยู่จริง เช่น เงินแต่ละเดือนเหลือเมื่อลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยลงแล้ว จะเหลือแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาท เวลาตั้งเป้าหมายให้เราตั้งไว้สูงกว่าพันบาท อาจจะตั้งเป็น พันห้าร้อย หรือ สองพัน บาท เพราะพอเราตั้งเป้าหมายสูงเราก็จะมีความพยายามขึ้นในการเก็บออม เพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ บางเดือนอาจไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยน่าจะได้มากกว่า หนึ่งพัน บาท แล้วก็ให้มีวินัยทำอย่างสม่ำเสมอ แต่ส่วนใหญ่คนจะทำกันไม่ได้ อ้างเหตุจำเป็นจะต้องใช้เงิน แนะวิธีนี้ไปลองทำดูกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีวินัยและใจไม่แข็งพอ ให้ลองเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย บนบานไปเลยว่าจะเก็บเงินให้ได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท หากทำได้ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น หากทำไม่ได้ขอให้ชีวิตแย่ลง แบบนี้รับรองว่าได้แน่ จะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง หรือไม่มีจริง บนบานไปแล้วจะมีผลจริงๆไหม อันนี้ไม่รู้ แต่ก็ไม่กล้าลบหลู่ ดังนั้นเมื่อเรากลัวเราจะพยายามทำให้ได้ เสนอนะคะ เคยทำได้ผลจริงมาแล้วเลยนำมาฝาก การวางแผนเก็บออมจะทำให้เราลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงไปโดยอัตโนมัติ ขอให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานจะเป็นตัวกระตุ้นให้เราสร้างจินตนาการ เห็นภาพความรวยที่ชัดอยู่ในหัวตลอดเวลา แรงกระตุ้นผลักดันให้เราไม่อยู่นิ่ง คิดหาวิธีการสร้างรายได้เพิ่ม เดิมทำงานประจำเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่พอซะแล้วกับเศรษฐกิจปัจจุบัน ต้องหางานเสริมเพื่อให้มีเงินเพิ่มกันนะคะ สอง สนุกกับการหาเงิน ทำเรื่องการหาเงินให้เป็นเรื่องสนุก คิดคนที่คิดจะรวย จะไม่อยู่นิ่งกับที่ จะใช้เวลาในแต่ละวันอย่างคุ้มค่า ในเมื่อตั้งเป้าจะรวยแล้ว ต้องมองหาโอกาสในการสร้างรายได้ เลือกทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง มองหาพันธมิตรที่จะชักนำไปในทางที่รวย หาความรู้เพื่อพัฒนาตัวเองให้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ และใช้ความเชี่ยวชาญที่มี สร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเอง สนุกกับการคิดงานใหม่ๆ ที่ไม่ซ้ำแบบใคร หันมาเป็นเจ้านายตัวเอง เพราะคนที่เป็นลูกจ้างได้เงินเดือนประจำ ยากที่จะรวยขึ้นมาได้ นอกจากคุณจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ก็เป็นการยากที่จะทำให้ได้ดีและทำให้รวยเร็วขึ้น หากคิดจะทำงานเพื่อเลื่อนตำแหน่ง เพื่อให้ได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น คุณไม่มีทางรวยได้ แต่เมื่อใดที่คุณทำงานเพื่อเป็นเจ้าของงานนั้น เป็นเจ้านายตัวเอง มีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณถึงจะมีโอกาสรวย เงินที่ออมไว้ต้องเอามาทำให้งอกเงย ไม่เก็บไว้เฉยๆ คนรวยจะเห็นค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ และไม่ปล่อยให้เงินนอนนิ่งโดยไม่งอกเงย รวมไปทั้งไม่นอนรอโชค แต่จะดิ้นรนและสู้ทุกทาง ไม่อายทำกิน เล็กๆน้อยๆก็เอา คนรวยจะหาวิธีให้เงินทำงาน เช่น เอาเงินไปซื้อพันธบัตร ไปลงในกองทุน ไปลงในตลาดหุ้น หรือไปซื้อบ้าน ซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่า เป็นต้น สำหรับคนที่เริ่มต้น ถ้าเริ่มได้ตอนอายุน้อยเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะหากมีเวลาลงทุนที่ เพราะหากมีการลงทุนที่ผิดพลาด ยังมีโอกาสในการแก้ตัวอีกหลายครั้ง คนที่เขารวยกว่าเขาจะรวยอย่างที่เราเห็น แต่ละคนบาดแผลเต็มตัว แต่เพราะเขาสนุกกับการได้เริ่มต้น จากประสบการณ์ที่แย่ แล้วแก้ให้ดีกว่าเดิม เขาถึงได้มีวันที่ประสบความสำเร็จ คุณเองก็ต้องพยายามไปให้ถึงความรวยให้ได้ อย่าลืมวางแผนชีวิตแล้วสนุกไปกับมันนะคะ ข้อสาม ไม่กลัวความล้มเหลว คนที่ประสบความสำเร็จมักเป็นคนชอบเอาชนะ กล้าที่จะเสี่ยง เพราะงานที่เสี่ยงผลตอบแทนมักจะสูงกว่า เช่น การเล่นหุ้น ซึ่งการเล่นหุ้นถ้าคุณศึกษาดีๆ และมองขาด แค่ตัวเดียวก็ทำให้คุณมีเงินเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวในระยะเวลาอันสั้น ถ้าคุณคิดจะรวย อาจเกิดความผิดพลาดไปก็ต้องเดินหน้า ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ล้มกี่ครั้งก็ต้องลุกขึ้นสู้ต่อ แล้วชัยชนะก็จะเป็นของคุณ อย่างเครื่องบินที่ทำให้เราเดินทางได้อย่างรวดเร็วและสะดวกขึ้น เกิดจากความมานะพยายาม และไม่ล้มเลิกความตั้งใจของพี่น้องตระกูลไรท์ ออวินไรท์และวิลเบอร์ไรท์ ที่คิดค้นเครื่องบินต้นแบบขึ้นมา ทำให้มีการพัฒนามาเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยใช้เช่นทุกวันนี้ วิธีการหาเงินมีหลายรูปแบบ ใครถนัดด้านไหนก็ใช้ความสามารถด้านนั้นของตัวเองสร้างงานสร้างเงินขึ้นมา บางคนอาจจะค่อยๆขยับไปทีละเล็กทีละน้อย บางคนอยากรวยเร็วก็อาจกล้าเสี่ยงหน่อย แต่การเสี่ยงต้องอยู่บนพื้นฐานของการมีความรู้ เช่น การลงทุนในหุ้นในบิตคอยน์ เราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องหุ้นในบิตคอยน์ รู้พื้นฐานของสิ่งที่เราจะเล่น รู้ความเป็นมาเป็นไป คนรวยมักคิดใหญ่ คิดไปในสิ่งที่บางคนเหล่มองว่าคิดอะไรของเขาน่ะ ทำได้หรือ แต่คนที่จะรวยเขาคิดแปลก คิดใหญ่ คิดแล้วลงมือทำ บางคนสร้างธุรกิจเล็กๆในครอบครัว จนขยายกิจการ สร้างแฟรนไชส์ได้อีก บางคนเปิดบริษัทขึ้นมาและขายต่อ ได้เงินมาครั้งเดียวรวยเลย อย่างคุณท็อปจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา ผู้ก่อตั้ง Bitkub แพลตฟอร์มเทรดเหรียญคริปโต ได้เงินจากการร่วมทุนของกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเราจะเห็นเขาตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว แต่ระหว่างทางนั้นเราไม่รู้ ซึ่งคุณท็อปเองก็ผ่านเรื่องราวแสนสาหัสมาเหมือนกัน หากสนใจ อยากรู้ก็ลองไปหาฟังดูกันนะคะ ข้อสี่ ไม่ฝากชีวิตไว้กับโชคชะตา บางคนฝากชีวิตตัวเองไว้กับโชคชะตาอย่างเดียวเลย ได้แต่อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และลงทุนกับการเสี่ยงโชค ซึ่งคนรวยจะไม่ทำกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเห็นค่าของการอ้อนวอน เมื่อท่านเห็นถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของเรา ดังนั้น รวยได้ต้องมีดีก่อน ดีด้วยกรรมที่ทำมา เช่น เป็นพ่อค้ารถเข็นขายส้มตำ นอกจากจะฝึกฝนทำส้มตำให้อร่อยถูกปากลูกค้าแล้ว วาจา ดี ทักทายอย่างเป็นกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส สุภาพ ให้บริการดี ขายไปขายไปลูกค้าติดใจ ขายดียิ่งขึ้น จนต้องมีหน้าร้าน เปิดร้าน ขยายสาขาเพิ่ม นี่เป็นตัวอย่างของการสร้างกรรมที่ดี คนรวยจึงมักลิขิตโชคชะตาตัวเอง ไม่หวังพึ่งโชคลาภ อยากรวยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่น่ายากจนเกินไป นิยามความรวยของแต่ละคนไม่เท่ากัน ดังนั้นทุกคนจึงรวยได้ สลัดความคิดท้อแท้ ความเบื่อหน่ายที่พบเจอ และภาระที่มีอยู่เต็มสองมือ หันมาสร้างความรวยให้ตัวเองด้วยการลงมือทำเสียตั้งแต่ตอนนี้ ไม่มีใครไม่เคยล้มเหลว ไม่มีใครทำครั้งเดียวและประสบความสำเร็จ ไม่มีใครทำแล้วราบรื่นไม่เจอปัญหาและอุปสรรค เลิกเพ้อฝันและลงมือทำอย่างจริงๆจังๆ หันมาคิดแบบคนรวยแล้วทำแบบคนรวยกัน ลองเอาสี่ข้อที่นำมาเล่าให้ฟังไปลงมือทำดูนะคะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในการจัดอันดับเศรษฐีของเมืองไทยหรือของโลกก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่ช่อง Srrha หามาเล่าให้ฟังกัน ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันนะคะ สวัสดีค่ะ